ยามเย็น ลมย้อน มา พักผ่อนนอน พัก มีพร้อม ความสุขยศศักดิ์ อยู่กับผัวรักร่วมรั้ว รู้ระเบียบ แม่บ้านผัวจึงรักฉัน ชื่นชม รักษาศักดิ์ศรี ดีสม ไม่คิดสมให้มัวเสน่ห์แม่เรือนฉันมันแรงดีกว่าตามแต่ง เนื้อตัว
ไม่มีอะไรทำ พี่เจนจิลา
พี่เจนจิรา
ไอ้ศักดาเขารักกันจังเลยอีนี่ก็รักผัวซื่อผัวอยู่เยอะๆไปยุอีกคนไปยุผัวฉันไม่ยุเมีย
ทุกวันนี้ ฉันเป็นเมียของพี่ศักดา รู้สึกก็มีความสุขดีเหลือเกิน
สุขมากไหมล่ะ
อ้าว พี่ พี่ชื่ออะไรนะฉันลืมละ
พลเอกมะควย
พลเอกเลยเหรอ
พลเอกมะควยจันทร์อังคาร
ฉันรำคาญพี่ แล้วพี่มาคนเดียวเหรอ
ไม่มาคนเดียว
แล้วพี่ศักดาล่ะ
เอ้าถ้ามาคนเหมือนกับ
ทำไมวันนี้กลับบ้านช้าเนี่ยวันเนี้ยฉันทำกับข้าวเตรียมไว้เต็มเลยเนี่ย
โอ้ยเทหมากินเลย
อ้าวทำไมพูดแบบนั้นแล้วผัวฉันจะกินอะไรเอ้า
โอ้ยผัวไม่กลับมากินที่นี่แล้ว
แกพูดอะไรของแกเนี่ย
เอาพูดยังไงเอากูไม่อยาก อยากจะพูดเลยว่า
อ้าวแล้วแกมาแล้วแกพูดอะไรแบบเนี้ยมาทำให้ฉันสงสัยมีอะไรบอกมาเลย
เดี๋ยวนี้ไอ้ศักดามันเคยทอดหมูแกงหมูให้มันกินไหม ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่เคยกินใช่ไหม
ใช่
มันจะกินพวกปลาย่างปลาทอดแกงปลา
เออ ใช่เมื่อวานทอดปีกไก่ให้มันจะกินปลาสลิดอ่ะ
นั่นแหละ แล้วกินปลาดุกผัดเผ็ดปลาดุกดุกด้วยเนี่ย
ดูถูกใช่ใช่ใช่
นั่นแหละมึงรู้ไหมตอน
ทำไมแกรู้ได้ไงเนี่ย
อ้าวทำไมไม่รู้เล่าตอนนี้ไอ้ศักดาไปมีเมียเป็นแม่ค้าขายปลาชีปิก
อยู่ตลาด
ตลาดตรงโค้ง
มีเมียขายปลาชีปีกอยู่ตลาดโลกของ
ทำไมไม่ได้เล่า
ทำไมอ่ะ
ไปปิดมันโค้งขายปลาอยู่
แกจะบ้าแล้วไงเนี่ยแล้วตอนนี้มันอยู่ไหน
แล้วอีปิดบอกเอาปลาอะไร ไอ้ศักดาบอกเอาปลาดุกเนี่ย
เอามา แล้วตอนนี้สักดาอยู่ไหนกลับมามันไม่ถูกแล้วแบกเลยคอยดู
ลูก กูก็ไม่รู้ไอ้ศักดา
อยู่ไหนเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเอาวุธให้ครบแม่ไม้
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ใส่ลูกกระสุนไปครับ
จริงเหรอวะ
แล้วเดี๋ยวพาฉันไปหาอีกปีด้วย
มันจริงได้ยังไงอ่ะ
มึงสังเกต
ไปหานะ
โอ้โหเปล่าเรื่องจริงเหรอเนี่ย
จะหาที่ไหน
นี่ถ้ากูไม่รักมึงนะไม่เห็นมึงเป็นเพื่อนนะกูไม่บอกความลับมึงหรอก
แทงเลยแทงให้ไส้แตกเลย
เข้ามาแทงไปหัวปลาไหลเลย
เชื่อมันจริงเหรอ
เรื่องจริง
คอยดู
จริงหรือเปล่า
มึงไม่สังเกตแล้วเมียมึงช่วงหลังได้ไปเผารักบ่อย ว่างไม่ได้ว่างไปเผารักมาเผารักไปหายพังไอ้พังหายผ้า
นี่เมียกูจะมีผัวเป็นแขกเหรอวะ
ไม่รู้ละ
มึงรู้ว่าแขกตัวเป็นที่ไหนอ่ะ
เข้ามามึงทิ่มแน่แล้วก่อน
แขกนะ บอมเบย์นะพวกบอมเบย์นะ
กูไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อมาพิสูจน์เลย
มึงพูดแน่ใจนะ
เมียมึงเนี่ยเขาจะแต่งพวกแขกแล้วไปอยู่เผารัก
เฮ้ย
โอ้
เจ็บใจ
มึงเจ็บใจมึงเจ็บตีนเยี่ยมพิสูจน์เลย
เฮ้ย
ผ้าพื้นนอนเปลี่ยนทุกวันเลย
มานะเดี๋ยวก่อนนะ
คนละชุดคนละชุด
นี่
มาก่อนนี่วันนี้นะจะแทงแบบที่พงเขาเสียปลา
ไอ้บางขายผ้าขายผ้า
มาแล้วนะไม่ตัวนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ยังเลยอ่ะมันมา เร็ว
ลงมาไหม
ไม่ได้อะไรเนี่ยหอกเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผีผลัก
จะทิ่มไง ไปนะ
นี่เมียกูเป็นผัวเป็นแขกไก่หอกได้ไงวะ
นะ
ฮะ อย่านะ
ยังไงตัวดี
อ๋อทำกบเกลื่อน
ค่อยพูดค่อยจา
ทำไม
ทำกบเกลื่อนใช่ไหม
กันเฮ้ย
ทำไม
อย่าทำร้ายกันนะ
นี่มีผัวอย่างฉันไม่ดีไหมฮะ
ทำไมก็มีผัวแกได้ไหมไม่ดีมีแค่เดียวสวยขนาดนี้จะไม่มีเมียน้อยจะบ้าหรือเปล่าฉันเนี่ยสวยที่สุดแล้วไม่มีเมียแม่ค้าจะบ้าได้ไงอยากตากแดดตากลมหรอไม่ทหารไม่ชอบได้ยังไงนี่แก่แล้วเจียตัวเข้ามาไม่มีได้ไหมวะ
โอ้
เว้นวรรคบ้างสิหายใจทางไหนเนี่ยตัวแค่นี้
ก็มัน พูดเก่งอย่างนี้มันถึงผอม
มายุ่ง
นี่ จะมีผัวเป็นแขกใช่ไหมเรา
ที่บ้าน
อะไร
ไอ้นี่คนไทยไม่เอาชอบแขกเหรอแขกคนนี้ตรงไหนอะ
กูไม่กินพองลม
อะไร
แขกคนนี้ตรงไหนอ๋อฮะไม่ชอบแขกอะถึงว่าใส่ชุดเสื้อผ้าใหม่ทุกวันเปลี่ยนสีทุกวันไอ้นั่นไอ้นี่เปลี่ยนใหม่หมดฮะ
เออ เห็นป่ะ เป็นไง
พูดอะไรเนี่ยสัปดาห์
นะ เมียมึงเวลาพูดชอบยักคอเรื่อยเลย
พูดอะไร มีแม่แขกอะไรอย่ามากบเกินนะอีปีขายปลาเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเจออ่ะเดี๋ยวอีนั่นเจอฉันถลกแผงแน่
โอ้แม่ทูลหัวยาผัวไม่อยู่ เธอแอบมีชู้
อย่าชี้นะ
ร้อยช่าง
ใครจะไม่ชั่วแน่
แหมไปเต้นระบำอำพราง
บ้า
อยู่กับไอ้บังชายผ้า
หยุดนะ
อยากมีผัวเป็นแขกตุรกี หรือแขก ศรีลังกา
โอ้ไปไกลเลย
อย่ามากบเกลื่อนแอบไปเหมาแผงมาเที่ยวแผงปลาเนี่ย
อย่าชี้หน้า
ทอดไก่ไปไม่กินจะกินปลาสลิดเดี๋ยว
อย่าชี้หน้า
ทำไม
ฉันไม่ชอบ
นี่เมียไม่รู้ไม่เห็นผัวแอบไปเป็นอาเซีย
โอ้
ไปแอบภูเขาคลอเคลีย
ทำไม
อยู่กับอีเมียแม่คลา ทัวไม่ลง ซับลี อยู่กับอีเป็ดขายปลา
คนหาชื่ออีเป็ด
ขายปลาไหน ฟังอ่ะฟังขายผ้า
ไปแล้ว
ฟังตุรกีอ่ะ
เนี่ยจากดา